สิทธิผู้บริโภคโซนธนบุรีเหนือนะคะ วันนี้มี ศูนย์สิทธิผู้บริโภคเขตบางกอกน้อย เขตบางพลัด เขตภาษีเจริญค่ะบางกอกใหญ่ เรามาเสนอร่างพระราชบัญญัติกฎหมายสามฉบับให้แก่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ เพื่อให้เป็น เสียงของภาคประชาชนอีกหนึ่งหนึ่งเสียงค่ะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนกฎหมายให้เป็นจริงขึ้นมา กฎหมายวันนี้มีคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอะค่ะ ทุกวันนี้สินค้าออนไลน์ อ่า เป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งประชาชนนะคะยังเข้าเข้าไม่ถึงบางบางครั้งซื้อของมาแล้วไม่ตรงปก ไม่ได้สินค้าชำรุดอะไรพวกนี้ค่ะ อยากให้กฎหมายนะคะเข้มขึ้น ซึ่งการคุ้มครองผู้บริโภคอยากให้มีครบถึงแปดด้านตามของสากลนะคะ ซึ่งกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคของไทยตอนนี้มีอยู่ห้าข้อ เราอยากได้เป็นแปดข้อตามสากลนะคะ แล้วก็กฎหมายอาหาร อย.ค่ะ อาหารและยา อยากให้ผลักดันของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้แก้ไขขึ้น ให้มีการรับผิดชอบมากขึ้น
ขอบขอบคุณมากนะคะสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้ก็ในนามของ ได้รับมอบหมายจากทางหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยนะคะโดยดิฉันขัตติยาสสขัตติยาสวัสดิผลสสธนินทร์รุ่งธนเกียรติสสระวีเล็กอุทัยและสสธนาธรโรจน์สุนทรนะคะมาเป็นตัวแทนในการรับหนังสือจาก ศูนย์สิทธิมนุษยชนศูนย์สิทธิคุ้มครองผู้บริโภคศูนย์สิทธิผู้บริโภคนะคะจากเขตบางพลัดเขตบางกอกน้อยเขตบางกอกใหญ่แล้วก็เขตภาษีเจริญนะคะในการที่จะขอสนับสนุนให้มีการทบทวนนะคะร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ ร่างพระราชบัญญัติ ความความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าแล้วก็ร่างพระราชเออแล้วก็พระราชบัญญัติอาหารและยานะคะก็อยากจะขอแจ้งให้ทราบในเบื้องต้นก่อนนะคะว่าดิฉัน ในแล้วก็สสชนินแล้วก็สสระวีเล็กอุทัยนะคะในฐานะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคเราได้มีการหารือถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งนะคะและทางอนุกรรมาธิการการการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะก็ได้มีการทบทวนเพื่อตาที่จะแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติ คุ้มครองผู้บริโภคนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะนำของศูนย์สิทธิผู้บริโภคเนี่ยมาเปรียบเทียบกับที่ทางคณะอนุกรรมาธิการได้ทำขึ้นนะคะว่ามีส่วนใดที่ตรงกันบ้างและส่วนไหนที่ยังไม่มีก็อาจจะมาหาจุดตรงกลางแล้วก็คงจะเดี๋ยวขอความร่วมมือจากทาง ศูนย์สิทธิผู้บริโภคนะคะมามาช่วยกันนะคะในการทำเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคต่อไปนะคะส่วนในส่วนของร่างพระราชบัญญัติความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้านะคะ ตอนนี้ค่ะดิฉันได้ มีการประสานกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านจิราพรสิทธิภัยค่ะก็ได้รับทราบมาว่าณตอนนี้ค่ะได้มีการยกร่างพระราชบัญญัติความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าตอนนี้เรื่องอยู่ที่ทางคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะเพราะว่าเป็นกฎหมายที่มีความละเอียดอ่อนแล้วก็กระเเขาเรียกอะไร ต้องเอ่อมีผู้ที่รับผลกระทบนะคะแล้วก็ผู้ที่มีความรับผิดชอบเนี่ยหลายภาคส่วนดังนั้นเนี่ยค่ะจะต้องมีการหารือจากทุกๆฝ่ายนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำกฎหมายออกมาได้อย่างสมบูรณ์และก็ไม่มีข้อบกพร่องหรือเกิดการขัดแย้งกันของกฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระมวลประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะอันนี้สำคัญมากและในส่วนของเอ่อ เรามีถ้าเกิดทางพี่น้องประชาชนได้ทราบเนี่ยในเรื่องการมีได้รับสินค้าไม่ตรงปกหรือว่าสินค้าที่มีความชำรุดบกพร่องเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีจิราพรสิทธิภัยก็ได้มีการออกมาตรการส่งดีมาแล้วนะคะสำหรับคืนสินค้าในกรณีที่มีการจ่ายเก็บเงินที่ปลายทางอันนี้ก็น่าจะเป็นการแบ่งเบาความทุกข์ของผู้ซื้อสินค้าไปได้บ้างไม่มากก็น้อยแต่อย่างไรก็ดีค่ะเราทราบถึงปัญหาที่ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคพบนะคะจากการได้สินค้าไม่ตรงปกก็เชื่อว่าทางรัฐบาลแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยค่ะเราก็จะพยายามหาทางแก้ในประเด็นนี้ต่อไปและในส่วนของพระราชบัญญัติอาหารและยาค่ะเราก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสลากนะคะหรือคำแนะนำนะคะที่อยู่ กับอาหารหรือยาค่ะว่าจะต้องให้ข้อมูลหรือทำโภชนาการอย่างถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนค่ะก็ถ้าอย่างวันนี้ก็ดิฉันเชื่อว่านะคะในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะรัฐบาลในฐานะนักการเมืองและรวมถึงในฐานะภาคประชาชนค่ะเราเห็นตรงกันถึงปัญหานะคะที่ต้องการที่จะให้ผู้บริโภคนะคะหรือพี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือการบริโภคอาหารก็ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้